สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ ดรพิรุณศิริศักดิ์นะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของโรงเรียนราชินีบนนะครับ วันนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ของการที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับงานเปิดบ้าน นะครับกุลสตรีราชินีบนออนไลน์สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Pre อาร์ บี Online Open House นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นเป็นรายการเตรียมความพร้อมนะครับ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะมีผู้ที่จะติดตามเพจของเราแล้วนะครับ อีกครั้งนะครับเพจของเราก็คือ อาร์ บี Online Open House นะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ใส่ชื่อปีนะครับ ไม่ใส่ลำดับปีเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เพจนี้ในการที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และสานต่อความสัมพันธ์ของชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่ของพวกเรานะครับสำหรับเทปแรกนี้นะครับเป็นเทปพิเศษเลยนะครับ เป็นตอนพิเศษที่พวกเราจะพบกับคุณครูใหญ่ของโรงเรียนราชินีบนนะครับ ก็คือคุณครูดรเย็นฤทัยจงถนอมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนราชินีบนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในหัวข้อก็คือเปิดบ้านออนไลน์นะครับ เปิดบ้านออนไลน์ ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่ในโรงเรียนราชินีบนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักนะครับ แล้วก็สวัสดีกับคุณครูใหญ่ของเราก่อนนะครับ สักครู่นะครับ สวัสดีครับคุณครูใหญ่ทักทายหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนะคะ นักเรียนเก่าแล้วก็นักเรียนปัจจุบันรวมทั้ง แขกผู้มีเกียรติที่ให้ความสนใจทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Pre อาร์ บี Online Open House สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตามที่ดร.พิรุณได้แนะนำไปแล้วนะคะ ดิฉัน ดร.ยินฤทัยจงถนอมนะคะ ครูใหญ่ของโรงเรียนราชินีบนค่ะ
ก็กราบขอบพระคุณคุณครูใหญ่นะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการเป็นเทปแรกเลยนะครับ ซึ่งจริงคุณครูใหญ่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าทีมในการจัดงานครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันสักนิดนึงว่างาน อาร์ บี Open House นะครับ อาร์ บี Online Open House สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วมันจัดขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วในช่วงก่อนที่จะถึงงานจริงๆในวันจันทร์ที่สิบนะครับวันจันทร์ที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นเนี่ยเราจะมีรายการอะไรกันก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน ทีนี้ก่อนอื่นเลยอยากจะเรียนถามคุณครูใหญ่นิดนึงนะครับว่าในช่วง สองปีที่ผ่านมาครับกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งต่อไปมันจะเป็นอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับขณะนี้ก็มีตัวใหม่มาแล้วนะครับจากแอฟริกาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมากับโควิด สิบเก้า เนี่ยในบทบาทของการเป็นผู้บริหารสถานศึกษานะครับเป็นคุณครูใหญ่เป็นผู้อำนวยการตรงนี้เนี่ย คุณครูใหญ่ได้ ต้องปรับตัวยังไงและได้ได้เกิดการเรียนรู้อะไรพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับกับการศึกษาไทยอย่างไรบ้างครับลองเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ก็เราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า อะค่ะ มันได้เข้ามา เปลี่ยนแปลงนะคะเกือบทุกมิติของสังคมนะคะโดยเฉพาะเนี่ยใน ส่วนของการศึกษานะคะซึ่งครูใหญ่เนี่ยมีบทบาทนะคะโดยตรงในการเป็นผู้นำทางด้านวิชาการให้กับโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเข้ามาเนี่ย ครูใหญ่เองก็จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันนะคะในการที่จะ ปรับตัวเองให้เป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลงนะคะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาในการทำงานของพวกเรานะคะในเรื่องของการสื่อสารนะคะระหว่าง เพื่อนครูด้วยกันระหว่างครูกับนักเรียนระหว่างบ้านกับโรงเรียนนะคะรวมทั้งในการที่เราจะมาพัฒนาระบบงานนะคะให้มันเหมาะกับยุคสมัยนะคะเพราะเราไม่สามารถแบบใช่ไหมคะครูพิรุณที่เราจะนั่งทำงานกันแบบ face to face ได้ นะคะเพราะฉะนั้นระบบการทำงานของพวกเราเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปเราสามารถจะทำงานจากที่บ้านได้และผู้บริหารก็สามารถที่จะ ไปดูความก้าวหน้านะคะหรือความ คืบหน้าของการทำงานของ นะคะผู้ใต้บังคับบัญชาได้นะคะ ทุกอย่างเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่ดิฉันคิดว่าในบทบาทของครูใหญ่เนี่ยก็ต้องมีการ เป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลงนะคะและที่ดร.พิรุณถามเมื่อสักครู่ว่า เราจะนะคะ ปรับให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรเนี่ยในในมุมของดิฉันคิดว่าในบทบาทของครูใหญ่เนี่ยเราต้องมีการส่งเสริมนะคะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ให้มีการ เป็นการถือว่าขยายโอกาสทางการศึกษาแล้วกันนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถจะเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา นะคะแล้วก็ สามารถใช้เครื่องมือได้อย่างเหมาะสมนะคะ
ครับก็จากที่คุณครูใหญ่ได้เล่าให้พวกเราฟังนะครับก็จะมีความรู้สึกว่าโรงเรียนราชินีบนเองคุณครูใหญ่เองมีความตื่นตัวในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับในการที่จะพัฒนางานนะครับพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็พัฒนาบุคลากรของโรงเรียนทุกสิ่งทุกอย่างระบบงานต่างๆทีนี้อยากให้คุณครูใหญ่เล่าสักนิดนึงครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าครูใหญ่ให้ความสำคัญกับตัวเทคโนโลยีดิจิทัลตรงนี้นะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาโรงเรียนได้ได้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในเรื่องอะไรบ้างในการพัฒนางานพัฒนาการเรียนการสอนลองลองเล่าให้เราฟังสักนิดนึงครับว่าโรงเรียนราชินีบนก้าวไปข้างหน้าในเรื่องอะไรบ้างครับในช่วงสองปีที่ผ่านมาครับ
ในในช่วงสองปีที่ผ่านมานะคะจากการถอดบทเรียนของพวกเราเนี่ยอย่างหนึ่งที่เราเห็นเลยว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทนะคะถ้าในส่วนของด้านการบริหารเนี่ยก็คือระบบงานต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลง โดยการใช้ระบบออนไลน์กันนะคะเกือบทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้น การที่ครูเราเนี่ยจะสามารถนะคะทำงานผ่านระบบออนไลน์ได้เนี่ยครูเราก็ต้องได้รับการพัฒนานะคะซึ่งตรงนี้ฝ่ายวิชาการนี่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเราจัดการอบรมต่อเนื่องนะคะแล้วเราก็มองว่าระบบงานไหนเนี่ยที่มีความจำเป็นก่อนเราก็มีการให้ความสำคัญนะคะเป็นลำดับเพื่อที่จะให้ระบบงานโรงเรียนเนี่ยเดินต่อไปได้ นะคะแล้วหัวใจสำคัญเลยก็คือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการจัดการเรียนรู้นะคะก็ต้องขอบคุณครูพิรุณนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะ ทำโดยคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วนะคะในงานบริหารของโรงเรียนเนี่ยเราต้องมีทีมวิชาการนะคะที่ที่ เข้มแข็งแล้วก็พร้อมจะก้าวไป อย่างดร.พิรุณเองก็เป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะได้มีการจัดอบรมให้กับครูอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษา เราทำงานเป็นแบบใช่ไหมคะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะคะซึ่งเป็นวัฒนธรรมการทำงานของพวกเรานะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญนอกจากเรื่องของการเรียนการสอนการทำงานการสื่อสารค่ะ เมื่อเราไม่สามารถจะจัดประชุมผู้ปกครองได้จัดประชุมครูได้นะคะจัดประชุมนักเรียนได้เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีดิจิทัลโดยเฉพาะเรื่องของแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Zoom นะคะหรือ Google Meet ต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามามีบทบาทนะคะในการช่วยให้มีการสื่อสารระหว่างบ้านกับ โรงเรียน ระหว่างครูกับครู ระหว่างผู้บริหารกับครูนะคะ แล้วระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ ก็ถือว่ามันมันเป็นพัฒนานะคะของของพวกเราชาวราชินีบนอีกระดับหนึ่งต้องขอบคุณโควิดเนาะ สิบเก้า นะคะที่ทำให้เรามองวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างอย่างครูใหญ่เองครูใหญ่พูดออกมาแล้วว่าตัวโควิดเองมันเป็นวิกฤตจริงๆนะสำหรับการศึกษาแต่ด้วยด้วยความเป็นโรงเรียนเนี่ยเราคำนึงถึงการเรียนรู้และของผู้เรียนเนี่ยเป็นหลักซึ่งจริงๆแล้วตัวการศึกษาการจัดการศึกษาในโรงเรียนเนี่ยสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้การเรียนการสอนของผู้เรียนเพราะฉะนั้น ท่านผู้ปกครองและบุคคลทั่วไปที่ที่รับฟังอยู่จะเห็นว่าจริงๆแล้วสำคัญที่สุดคือห้องเรียนจะต้องก้าวไปข้างหน้าต่อไปให้ได้คือทำอย่างไรก็ได้ที่จะให้ผู้เรียนเรียนรู้ต่อไปได้เพราะฉะนั้นถามย้อนกลับมาว่าในตัวเทคโนโลยีที่เราพัฒนาเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องของการเรียนการสอน นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เดียวนะอันนี้อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงว่าอย่างอย่างกรณีของพวกเรานะครับครูใหญ่ว่าอย่างผมเองเนี่ยผมทำงานวิชาการเนี่ยเราจะเห็นว่าคุณครูเองท้ายที่สุดสองปีที่ผ่านมา ครูที่ใช้เทคโนโลยีได้เก่งๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องสอนดี แต่ครูที่จะเอาตัวรอดได้นักเรียนจะเอาตัวรอดได้จะต้องสามารถ merge ก็คือรวม สมรรถนะทางด้านเทคโนโลยีเข้ากับความสามารถในการออกแบบการเรียนการสอนและไปข้างหน้าได้ในขณะที่คุณครูใหญ่เองเนี่ยท่านผู้จัดการเองผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียนได้สนับสนุนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมเรื่องการศึกษาสืบค้น e-library นะครับโปรแกรมในเรื่องของการที่คุณครูผู้ปกครองนักเรียนจะสามารถสื่อสารกันแล้วก็ตอบโต้กันได้อย่างรวดเร็วผ่านระบบของ School Bright อย่างนี้เป็นต้นถูกไหมฮะที่เรานำเข้ามาเพื่อจะช่วยในการบริหารจัดการในเรื่องของวิชาการนะครับที่จะทำให้มันก้าวไปข้างหน้าได้ทีนี้ อย่างคุณครูใหญ่เองครูใหญ่มองเห็นไหมว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาคุณครูใหญ่มองเห็นจุดแข็งอะไรของโรงเรียนบ้างครับที่เราพร้อมที่จะนำเสนอสู่สาธารณชนได้ จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรงตรงนี้ครับในสองปีที่ผ่านมา
ก็ สำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยมองมองจุดแข็งสามมิติด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกมิติคงจะต้องมีการผสมผสานกันอยู่แล้วมิติแรกคือในในจุดแข็งของโรงเรียนเองเนี่ยโรงเรียนราชินีบนถือว่าเราเนี่ย สามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจัดการศึกษาของโรงเรียนเนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะโรงเรียนมีความพร้อมในการรับมือนะคะดิฉันว่าทางด้านของงบประมาณค่ะที่จะสนับสนุนท่านผู้จัดการท่านก็ได้ได้เล็งเห็นตรงนี้แล้วก็พร้อมจะสนับสนุนนะคะฝ่ายต่างๆนะคะในด้านของงบประมาณด้านของเครื่องมือเครื่องใช้นะคะที่ที่จะเข้ามานะคะระบบอินเทอร์เน็ตนะคะอินทราเน็ตในโรงเรียนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำงานของพวกเรา นะคะเรื่องของความพร้อมอัตรากำลังไม่ใช่แค่กำลังคนนะคะแต่หมายถึงความพร้อมของครู นะคะในการที่จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เราพัฒนาขึ้นนะคะอย่างที่เมื่อกี้ดร.พิรุณบอกเนี่ยเราเราในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก้าวไปข้างหน้าถึงแม้จะก้าวช้าแต่ดิฉันคิดว่ามันก็มั่นคงนะคะอาจจะไม่ช้าซะด้วยซ้ำเรามีการใช้โปรแกรม School Byte ใช่ไหมคะแล้วเรายังมีการ นะคะพัฒนาระบบห้องสมุดของเราด้วยนะคะอันนี้คือความพร้อมของโรงเรียนที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เราคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะอยู่กับเราเนี่ยปีสองปีหรือนานกว่านั้นหรืออาจจะหมดไปในปีหน้าเราไม่สามารถนะคะที่จะคาดเดาได้แต่ เราสามารถที่จะปรับตัวเองได้นะคะ มิติที่สองดิฉันคิดว่าอย่างที่ดร.พิรุณบอก ครูเนี่ยเป็นกลจักรสำคัญเลยในการที่ทำให้การขับเคลื่อนนะคะในการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนเนี่ยยัง สามารถทำต่อไปได้ถึงแม้จะไม่สามารถมาเรียนแบบออนไซต์ได้ นะคะเพราะฉะนั้นครูเนี่ยจะต้องมีทั้งความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและในร่วม ในเรื่องของการออกแบบนะคะเนื้อหากิจกรรมต่างๆสื่อการเรียนการสอนที่ใช้ นะคะอันนั้นก็สำคัญนะคะครูเรามีจุดแข็งตรงนี้ว่าพร้อมจะ ปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวนะคะสองปีเนี่ยพิสูจน์แล้วนะคะงาน Open House นี่น่าจะโชว์เนาะโชว์คือด้านหนึ่งเนี่ยเป็นการแสดงศักยภาพนักเรียนแน่นอนแต่มันก็สะท้อนคุณภาพครูด้วยเช่นกันนะคะ และจุดแข็งที่สามเนี่ยดิฉันต้องขอขอบคุณมาด้วยนะโอกาสนี้ดิฉันคิดว่าจุดแข็งจุดนี้มันมันสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าจุดแข็งสองมิติแรกก็คือ ผู้ปกครองกับนักเรียนค่ะเราได้รับความร่วมมือนะคะจากผู้ปกครองและนักเรียนนะคะในการที่จะสามารถนะคะ ให้การเรียนการสอน ที่ใช้เทคโนโลยีดิจิตัลเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพราะผู้ปกครองให้การสนับสนุนนะคะและนักเรียนเองก็มีความพร้อมนะคะในการที่จะเรียนรู้โดยผ่านนะคะระบบออนไลน์ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นฟังจากที่ครูใหญ่เล่าให้ฟังนะครับก็คือว่ามีทั้งในส่วนของโรงเรียนที่เป็นจุดแข็งนะครับทั้งส่วนของตัวคุณครูที่เป็นจุดแข็งแล้วก็ส่วนของผู้ปกครองนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาบริบทมันเปลี่ยนนะครับตัวฝ่ายวิชาการเองก็พยายามจะปรับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนร่วมกับคุณครูใหญ่ร่วมกับทั้งโรงเรียนคณะกรรมการบริหารนะครับเพื่อที่จะปรับให้เรามองเห็นว่าจริงๆแล้วผู้เรียนเนี่ยที่จะก้าวไปสู่อนาคตที่จะอยู่ได้จะต้องเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเราเซตขึ้นมาเป็นวิสัยทัศน์ก็คือตัวสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ของกุลสตรีราชินีบน สี่จุดศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตัววิสัยทัศน์เนี่ยเปลี่ยนตัวเป้าหมายการพัฒนาผู้เรียนเปลี่ยนหลักสูตรเปลี่ยนการสอนเปลี่ยนสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่ครูใหญ่บอกก็คือบทบาทผู้ปกครอง และชุมชนรอบข้างคนรอบข้างที่เคยทำงานกับเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะตรงกับคอนเซ็ปต์ของการเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ Professional Learning Community ก็คือ พี แอล ซี ซึ่งตรงนี้เป็นจุดแข็งของโรงเรียนเลยตั้งแต่ในช่วงก่อนหน้าโควิดนะครับที่เราทำงาน on-site เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มีระบบการทำการพัฒนาบทเรียนร่วมกันนะครับผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพที่เรียกว่า พี แอล ซี และถึงแม้ว่าจะเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นระบบ พี แอล ซี ของเราปรับเปลี่ยน เป็น พี แอล ซี ออนไลน์นะครับตลอดเวลาแล้วเราก็มีรายการต่างๆที่นำเสนอออกไปสู่สาธารณชนและเราก็เกิดรายการนี้ขึ้นมาก็คือการเปิดบ้านนะครับซึ่งเป็น Open House เนี่ย Open House เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของโรงเรียนในการที่จะเผยแพร่นะครับเปิดให้สาธารณชนได้เข้ามามีส่วนร่วมกับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนถามครูใหญ่นิดนึงว่าจากตัวหลักการของการทำ พี แอล ซี ตรงนี้ที่เราจะต้องนำเสนอสู่สาธารณชนเนี่ยคือเขาเรียกว่า theory ในเรื่อง public นะครับก็คือเรื่องของสาธารณชนเข้ามามีส่วนร่วมเปิดให้เขามองเห็นให้เขาได้ให้ข้อเสนอแนะกับโรงเรียนคุณครูใหญ่คิดว่า การที่ครูใหญ่ริเริ่มจัดงานในเรื่องของเปิดบ้านกุลสตรีราชินีบนในรูปแบบออนไลน์ขึ้นมา มันมีเป้าหมายอะไรและคุณครูใหญ่คาดหวังอะไรกับงานตรงนี้บ้างครับลองเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งครับ
ค่ะ เป้าหมายนะคะหรือวัตถุประสงค์ของการจัดงานแน่นอนค่ะเป้าหมายที่สำคัญเนี่ยก็คือมุ่งประเด็นไปที่ผู้เรียนค่ะนะคะคือผู้เรียนเนี่ยได้มีโอกาสนะคะในการแสดงออกซึ่งศักยภาพนะคะแล้วก็สมรรถนะการนะคะของชีวิตวิถีใหม่นะคะซึ่ง ได้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ก็คือเพจ Facebook นะคะเป็น ในสถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า เนี่ยมันกำลังอยู่กับพวกเรานะคะ แต่ก่อนเนี่ยเรา มีการจัดงานเปิดบ้านใช่ไหมคะแต่เป็นการเปิดบ้านแบบชนิดออนไซต์นะคะทุกคนจะเข้ามาเยี่ยมเยียนนะคะที่โรงเรียนแล้วก็ได้เข้าไป ดูกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนตาม ฐานต่างๆที่โรงเรียนได้จัดนะคะแต่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยก็ต้องขอบคุณครูพิรุณนะคะว่าเรามาคุยกันว่า ทำอย่างไรที่เราจะได้มีโอกาสนะคะได้ให้นักเรียนเนี่ยได้ แสดงศักยภาพ ในสถานการณ์แบบนี้ครูพิรุณก็ปิ๊งเลยว่างั้นออนไลน์สิครับนะคะเราจึงมาคิดกันว่า ในเมื่อเราออนไซต์ไม่ได้เราก็สามารถจัดงานในรูปแบบออนไลน์ได้แล้วก็คิดว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ นะคะนั้นวัตถุประสงค์แรกคือต้องการให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพนะคะ
ใช่
แล้วคิดว่า เป้า หมายเรื่องที่สองก็คือว่า มันเป็นการประชาสัมพันธ์โรงเรียนค่ะให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางด้านวิชาการของโรงเรียน นะคะดิฉันเชื่อว่าผู้ปกครองนักเรียนเก่านักเรียนปัจจุบันเนี่ยนะคะเมื่อได้เข้ามาชมงานแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะได้เห็นถึงความก้าวหน้าแล้วก็เกิดความมั่นใจในโรงเรียน สำหรับใครที่นะคะ ไม่รู้จักโรงเรียนราชินีบนก็จะรู้จักโรงเรียนราชินีบนมากขึ้นนะคะผ่านกิจกรรมนะคะ อาร์ บี Online Open House ในครั้งนี้นะคะความคาดหวังก็คงอยากให้มีคนติดตามค่ะ <laughs>
นะครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตครูใหญ่ช่วยเชิญชวนหน่อยครับให้มีผู้ติดตามเพจของเราเยอะๆครับทำยังไงกันดี
นั่นสิคะต้องถามครูพิรุณถ้าถามเนี่ยดิฉันอยากจะให้นะคะนักเรียนเก่านะคะนักเรียนปัจจุบันที่ติดตามเพจของเราแล้วรวมทั้งผู้ปกครองหรือแขกผู้มีเกียรตินะคะทุกท่านเลยเนี่ยที่ติดตามเพจของเราแล้วเนี่ยก็เชิญชวนนะคะแชร์เพจของเราต่อไป นะคะให้ รู้จักกันมากขึ้นนะคะ อาร์ บี Online Open House ค่ะนะคะเป็นเพจที่ทางฝ่ายวิชาการเนี่ยได้สร้างขึ้นมาเพื่อประชาสัมพันธ์งานนี้และ ทางดร.พิรุณกับทีมงานเนี่ยก็มีการนะคะ ได้ใส่เนื้อหาแสดงถึงความก้าวหน้าของงานนะคะที่จะจัดขึ้นเนี่ยตลอดเวลา นะคะซึ่งหลายๆกิจกรรมน่าสนใจมากนะคะนั้นกดติดตามเพจกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านจะเห็นนะครับว่าจากที่ครูใหญ่ได้เล่าให้เราฟังตรงนี้เนี่ยก็จริงๆกลุ่มเป้าหมายเราเยอะมากเลยก็คือบุคคลทั่วไปเลยนะนะก่อนอื่นเลยตัวนักเรียนปัจจุบันเองก่อนนักเรียนปัจจุบันเนี่ยเขาจะได้แสดงศักยภาพนะครับที่เขามีอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ที่โรงเรียนเซตขึ้นมาเป็นตัววิสัยทัศน์นะครับในการพัฒนาอัตลักษณ์นักเรียนว่าจริงๆแล้วในเรื่องของสุขภาพอนามัยในเรื่องของดิจิทัลในเรื่องของการคิดเชิงนวัตกรรมเด็กๆสองปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างเขาทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่เด็กๆจะออกมานำเสนองานตรงนี้ได้เนี่ย ความสามารถเดิมๆเนี่ยที่มันสามารถนำเสนองานที่เป็น onsite ได้มันจะต้องถูก merge ในเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นความสามารถที่มันบูรณาการนะครับสมรรถนะที่บูรณาการในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปสู่สมรรถนะด้านต่างๆที่เป็นศักยภาพของเด็กที่แท้จริงนะครับให้นำเสนอออกมานะครับและในขณะเดียวกันการที่เด็กจะนำเสนอได้คุณครูก็จะต้องเร่งพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วศักยภาพนักเรียนสะท้อนศักยภาพของครูด้วยเช่นกันนะครับนักเรียนเก่าที่เข้ามาเป็นสมาชิกของเรามากดติดตามนะครับก็จะได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนนะครับการสืบทอดวัฒนธรรมองค์กรของเราในความเป็นคุณค่าดั้งเดิมของเราคือความเป็นกุลสตรีราชินีบนเอ๊ะมาดูซิว่ามันยังมีอะไรที่เราสื่อสารรักษาและเราต่อยอดไปข้างหน้านะครับเรามาวิเคราะห์กันดูแล้วให้ feedback กับพวกเรานะครับผู้ปกครองจะได้เห็นความพยายามของโรงเรียนนะครับแล้วจะได้พยายามที่จะให้การสนับสนุนปรับเปลี่ยนบทบาทของตัวเองในการที่จะจัดการเรียนการสอนจากประสบการณ์ให้กับผู้เรียนนะครับร่วมกับคุณครูนะครับเพื่อเป้าหมายสูงสุดก็คือบุตรหลานของพวกเรานะครับเด็กๆของพวกเรานะครับตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับแนวคิดก็คือ home based learning ในอนาคตนะครับสำหรับบุคคลทั่วไป คุณครูอาจารย์ผู้บริหารโรงเรียนแน่นอนว่าโรงเรียนราชินีบนนะครับครูใหญ่เราทำทุกอย่างเป็นเชิงวิชาการ เรามีงานวิจัยและพัฒนารองรับในทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกท่านสามารถที่จะนำเอาแนวคิดทฤษฎีต่างๆที่มีผลงานวิจัยรองรับนี้ไปใช้ในการศึกษาและกลับไปเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนของทุกท่านได้นะครับโอเควันนี้เนี่ยเราได้รู้จักแล้วว่า งานเปิดบ้านโรงเรียนราชินีบนเนี่ยมีอะไรยังไงแต่ก่อนที่จะไปถึงวันที่สิบมกราคมนะครับเราจะมีรายการ Pre อาร์ บี Online Open House นะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับตั้งแต่ สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับเราจะมีรายการดีๆที่จะสะท้อนให้เห็นว่า เด็กๆของเรามีความสามารถอะไรมีประเด็นอะไรที่อยู่ในความสนใจของเขานะครับแล้วก็คุณครูเตรียมงานเปิดบ้านอย่างไรตรงนี้จะเป็นเคล็ดลับที่ผมเองจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับครูใหญ่แล้วก็จะเชิญเด็กๆคุณครูมาพูดคุยกันนะครับให้ทุกท่านได้เห็นว่าพวกเรามีความพร้อมที่จะเปิดบ้านในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณครูใหญ่มากนะครับที่ให้เกียรติมาพบปะกับพวกเรานะครับเป็นการปฐมฤกษ์เลยในการที่จะจัดงาน Open House ในระบบออนไลน์ของโรงเรียนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณคุณครูใหญ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ